ชาวชางเป็นช่างปั้นยางรถยนต์อายุ 30 ปี ที่อาศัยอยู่ในมณฑลเหอเป่ยของจีน เขาใช้วิธีนำยางรถยนต์ที่หมดอายุการใช้งานที่ทิ้งแล้วนำมาสร้างเป็นผลงานศิลปะทางประติมากรรม โดยได้ทำมานานหลายปีแล้ว จนถึงปัจจุบันเขาได้สร้างผลงานมาเกือบ 200 ชิ้น ซึ่งรูปแบบผลงานของเขานั้นมีตั้งแต่ไดโนเสาร์ ตัวละครที่มีชื่อเสียง สัตว์ประหลาดจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ และรูปแบบจากตัวละครในนิทานพื้นบ้านของจีน ชาวชางที่เรียนการออกแบบกราฟิกจากวิทยาลัยได้ค้นพบว่าการนำยางรถยนต์เก่าเอามาประดิษฐ์ดัดแปลง เพื่อปั้นเป็นผลงานศิลปะรูปแบบใหม่นั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ซึ่งทำยากมาก แต่เมื่อเขาได้ลองทำเศษยางที่เป็นภาพ2มิติมาสร้างเป็นผลงาน3มิติที่เป็นรูปแบบอันสวยงามสำเร็จ เขาก็ลงมือทำเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ผลงานศิลปะรูปแบบใหม่ของเขาเป็นที่ชื่นชอบของผู้พบเห็น จึงทำให้ชาวชางภาคภูมิใจที่สามารถนำสิ่งที่ไร้ค่าให้กลับมามีค่าอีกครั้ง แม้ว่าต้องใช้ความมานะพยายามอย่างที่สุดในการสร้างผลงานแต่ละชิ้นให้สำเร็จ วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลก ได้ทำให้โคลอมเบียได้รับผลกระทบอย่างหนักด้วย กลุ่มนักวิศวกรชาวโคลอมเบียจึงได้ออกแบบหมวกนิรภัยที่คล้ายกับหมวกนักบินอวกาศ เพื่อใช้เป็นหมวกป้องกันเชื้อไวรัส หมวกป้องกันเชื้อไวรัสนี้ทำขึ้นจากพลาสติกชนิดพิเศษที่ใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าทำงานกับระบบกรองอากาศป้องกันเชื้อภายในหมวกที่ทำให้อากาศไหลเวียนภายในหมวก มีน้ำหนัก 650 กรัม มูลค่าการผลิตประมาณใบละ 128 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งกว่าหมวกนิรภัยป้องกันไวรัสจะสำเร็จสมบูรณ์ กลุ่มนักวิศวกรกลุ่มนี้ได้ทดลองออกแบบหมวกในรูปแบบต่างๆมากถึง 84 แบบ จึงได้สรุปรูปแบบที่ดีที่สุดนี้ เป้าหมายของการผลิตหมวกนิรภัยนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสสูงได้นำไปใช้ และแม้แต่ผู้ที่ติดเชื้ออยู่แล้วที่กำลังอยู่ระหว่างการรักษา ก็สามารถนำไปใช้ได้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดได้ อรุณกุมาเป็นชายชาวอินเดียที่มีพรสวรรค์ในงานประดิษฐ์ เขาได้ใช้เวลานานถึง 8 เดือนในการสร้างมินิจิ๊บรถจิ๊บขนาดเล็กจนสำเร็จ ที่เขาตั้งชื่อว่าวิลลี่จิ๊บ รถวิลลี่จิ๊บของเขามีน้ำหนักประมาณ 75 กิโลกรัม ที่ย่อรูปแบบมาจากรถจิ๊บของกองทัพสหรัฐที่เคยใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยรถที่เขาสร้างขึ้นมานี้มีระบบเครื่องยนต์ที่ย่อส่วน ซึ่งใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่มีระบบเกียร์เดินหน้าและถอยหลัง มีระบบไฟหน้ารถและไฟถอยหลัง มีที่ปัดน้ำฝนกระจกหน้า มีระบบเปิดฝากระโปรงหน้า และติดตั้งวิทยุเครื่องเล่นเพลงไว้ด้วย และเมื่อผลงานวิลลี่จิ๊บเสร็จสมบูรณ์ นอกจากการตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กได้มีรถจิ๊บขนาดเล็กไว้ขับเล่น ความประสบความสำเร็จความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ที่เขาได้ต่อมาคือ มีบริษัทผู้สร้างสิ่งประดิษฐ์ในอินเดียสนใจในผลงานของเขา จึงชวนอรุณกุมาให้ร่วมงานกับบริษัท เพื่อผลิตรถจิ๊บออกสู่ตลาดอย่างเป็นทางการ ที่เห็นอยู่นี้คือเรือไฟเบอร์กลาสที่สร้างขึ้นด้วยเครื่องพิมพ์3มิติลำแรกของโลก มีชื่อว่าเมมโบที่สร้างขึ้นโดยบริษัทในอิตาลี เรือเมมโบเป็นเรือไฟเบอร์กลาสขนาดเล็กที่มีรูปทรงแปลก โดยใช้วัสดุเสริมแต่งที่มีความทนทานสูง และติดตั้งเครื่องยนต์กับระบบอุปกรณ์ที่ทันสมัย ซึ่งเรือลำนี้ถือว่าใช้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิต คือสร้างขึ้นด้วยเครื่องพิมพ์3มิติที่สร้างขึ้นได้อย่างสวยงาม และมีความแข็งแรงทนทานที่สุด เรือลำนี้กำลังอยู่ในช่วงแนะนำตัว จึงยังไม่มีการเปิดเผยราคาครับ ที่เห็นอยู่นี้คือเรืออาคาโนแปลนของอดีตสหภาพโซเวียต ที่เรือลำนี้ได้รับฉายาว่าเรือมอนสเตอร์ เรืออาคาโนแปลนถือว่าเป็นเรือที่ติดตั้งขีปนาวุธลำแรกของโลก โดยขับเคลื่อนเหนือผิวน้ำเช่นเดียวกับยานโอเวอร์คราฟต์ แต่เรืออาคาโนแปลนจะมีลักษณะคล้ายเครื่องบินมาก ที่มีปีกที่ช่วยให้ลอยตัว ขับเคลื่อนเหนือผิวน้ำได้ดีขึ้น เรือที่เห็นอยู่นี้สันนิษฐานว่าอาจได้รับความเสียหายในช่วงปี 1990 จึงจอดร้างอยู่ที่ชายฝั่งทะเลแคสเปียนในดาเกสถาน ซึ่งเป็นพื้นที่ของรัสเซียในปัจจุบัน เรือคาโนแปนของอดีตสหภาพโซเวียตถูกสร้างขึ้นมาจำนวนน้อยมาก เพราะใช้ต้นทุนสูงในการผลิต และอยู่ในยุคที่สหภาพโซเวียตกำลังล่มสลาย จึงขาดงบประมาณในการผลิตครับ